ย
สวัสดีครับชาละวัน หยกขาวแสนชัยยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ตั้งแต่ปีใหม่มาครับ
ก็ซ้อมต่อมายาวเลย
ใช่ครับ
คือว่าไม่ได้ไปไหนว่างกันเถอะ
ใช่ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับผม
ไม่ได้
หยกขาวแสนชัยยิม
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้งที่นั่น
มีพี่ดีแม็กเพิ่งกลับมาจากทหารครับพี่ดีแม็กแล้วก็ยอดชัยครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
20ครับ
เราสูงเท่าไหร่
164ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
59 60ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
วงในครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับชัดชัย เคยเจอกันยัง
ยังครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับผม
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ศึกษา
เขามวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
ก็ฝีมืออยู่กับซ้ายครับ
และอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เดินเบียดไปเลยครับ
ตามสไตล์เราเลยเนาะ
ครับผม
ไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
ที่รังสิตนี่แหละครับ
รังสิตนี่วันนั้นเราเจอกับ
อิทธิฤทธิ์ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยก4ครับ
ชนะน็อกเขามาวันนั้นต่อยเวท
125
125วันนี้มาต่อย
121 122
122ลงมา3 ปอนด์เลย
ครับผม
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหมทางนี้
ไม่ครับ
ถ้าเข้าไปสอบนี่เป็นไงบ้าง
ก็น่าจะพอดีครับ
สบายสบายเนาะร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับผม ก็เต็มร้อยครับ
100% เนาะสมบูรณ์แข็งแรงบาดเจ็บไม่มี
ครับผม ครับผม ไม่มีครับ
คือเรียกว่าเย็นนี้พร้อมได้เลย
พร้อมครับ
แล้ววันนี้ต่อยคู่เอกด้วยช่องทู
ครับผม ใช่
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ก็ประมาณ120ครับ120 กว่าไฟ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ชาวบุรีรัมย์หรือว่าทั่วไทยเลยครับช่วยเชียร์ชาละวัน หยกขาวแสนชัยยิมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณมากน้องชาย